ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป ในประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝนประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่พ่อแม่พี่น้องชาวนาบางท่านก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกกล่าวกับแอดมินว่าเริ่มหว่านข้าวเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็รู้สึกว่าเริ่มใจหายแล้วเพราะว่าฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง กลัวว่าพันธุ์ข้าวที่หว่านไปนั้นจะเน่าเสียเสียก่อน ซึ่งในขณะที่ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้เผยข้อมูลว่าปริมาณของฝนจะตกหนักในประเทศไทยจนถึงช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เพราะยังคงมีความกดอากาศต่ำอยู่ทางด้านในทะเลอันดามัน หรือทางด้านตะวันตกของประเทศไทยทำให้ทั่วไทยยังมีการกระจายตัวของฝนตกต่อเนื่อง และปริมาณฝนตกสะสมในบางแห่ง ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ เริ่มต้นจากในภาพท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ลมจากทางด้านตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มพัดปกคลุมประเทศไทย และจะมีกำลังแรงขึ้นเป็นช่วงๆ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางด้านในทะเลอันดามัน จึงเป็นเหตุและปัจจัยทำให้ทั่วไทยยังคงมีการกระจายตัวของฝนตกอย่างต่อเนื่อง ต้องเฝ้าระวังปริมาณของฝนที่ตกสะสม โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของทางภาคเหนือ ได้แก่เช่น จังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และทางด้านภาคใต้ฝั่งอันดามัน ด้านรับลมมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองครับ อาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ ระวังน้ำท่วมขัง พื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำซาก หรือมีข้อจำกัดในการระบายน้ำนั่นเองนะครับ จากนั้นภาพต่อไปท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มรสุมก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงเล็กน้อยนะครับ แต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นช่วงบ่ายถึงค่ำได้ ตามด้านที่มรสุมพัดผ่านปกคลุม และช่วง ยี่สิบสาม ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นใช่ครับช่วงระหว่างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม จะมีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศกันอีกครั้ง ในช่วงของการเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงฤดูฝนในประเทศไทยโดยกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศเข้าสู่ช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ สิบห้า พฤษภาคมนั่นเองครับใช่ครับวันที่ สิบห้า พฤษภาคมในประเทศไทยจะประกาศเข้าสู่ช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการจากนั้นถ้าเรามาฟังคาดการณ์สภาพอากาศในแต่ละภาคนะครับตั้งแต่ช่วง สิบสองนาฬิกาของวันนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับถึง สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้บริเวณทางภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และก็เน้นฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางจังหวัดตากสุโขทัย กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและก็ทางช่วงเพชรบูรณ์ ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมจากทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทจังหวัดลพบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดราชบุรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดสมุทรสาครและก็จังหวัดสมุทรสงครามครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดเพชรบุรี ทางประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมจากทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงโดยประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมจากทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ ใช่ครับ ทางโซนกรุงเทพและก็ปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเรามาดูการขยายตัวของปริมาณกลุ่มฝนสดๆนะครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้กันนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าวันนี้ จะมีการกระจายตัวที่ค่อนข้างดีมากนะครับ ดีพิเศษเลย เพราะว่าจะมีฝนตกหนักทางช่วงบริเวณกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับ ร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่เลยนะครับ คาดการณ์วันนี้จากการตรวจจับของเรดาร์ของโมเดลนะครับ วันนี้มีการกระจายตัวต้องบอกว่าแอดมินต้องขออนุญาตใช้คำว่าทุกจังหวัด ของภาคเหนือนะครับ ทุกจังหวัด ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ทุกจังหวัดนะครับ ในวันนี้ ทางช่วงภาคกลางนะครับ วันนี้หลายพื้นที่ทางช่วงภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ จะเน้นฝนตกหนักๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงทาง ประจวบคีรีขันธ์ทางตอนล่างนะครับ หรือว่าทางตั้งแต่ชุมพรนะครับ ลงมาถึงทางช่วงบริเวณพัทลุงนะครับ ก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเรามา เจาะดูกันแบบคร่าวๆนะครับ วันนี้ปริมาณของฝนตก แล้วก็เข้าหลายพื้นที่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่วงบริเวณภาคเหนือแถวทางช่วงโป่งนกนะครับ ก็เริ่มมีฝนเข้าทางช่วงพร้าวทางห้วยไร่ ทางช่วงแม่สลวยนะครับทางช่วงหมู่บ้านป่าแดดทางแม่ใจทางจังหวัดพะเยานะครับเริ่มเข้าแถวทางงาวนะครับแล้วก็กระจายตัวทางช่วงเชียงคำทางปงศพขุนทางเทศบาลเมืองน่านทางเวียงสาน้ำพุร้องกวางแพร่นะครับจังหวัดแพร่เด่นชัยทางรองวังชิ้นวังยาวนะครับแล้วก็ทางช่วงดอยแก้วมีการตกกระจายตัวนะครับทางแม่ตะละทางห้วยทรายทางแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้หลายพื้นที่ทางช่วงแม่เสลียงเลโคนะครับแล้วก็ทางแม่สลิดน้อยแล้วก็ทางช่วงจังหวัดตากนะครับเจดีโคพบพระนะครับแถวทางแม่สอดแล้วก็แถวทางช่วงอ่าในตัวอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับทางช่วงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ทางช่วงจังหวัดพิษณุโลกก็คือทางเหนือสยามนะครับก็คือเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนั่นเองนะครับพิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยนะครับทางช่วงสวรรคโลกนะครับก็มีการกระจายตัวตกของฝนนะครับหลายพื้นที่คลองลานลานหมานายลานสักนะครับหนองช้างทางช่วงอุทัยทางนครสวรรค์ก็คือทางช่วงภาคกลางตอนบนนะครับมีฝนเข้าตกหนักกระจายตัวหลายพื้นที่เลยนะครับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับจังหวัดเลยนะครับก็มีฝนเข้านะครับทางช่วงอ่าหนองคายนะครับแถวทางปักโค พลทันนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับแถวทางช่วงหนองบัวลำพู ฝนชุดใหญ่กำลังเข้านะครับแถวทางคอกวัวแถวทางวังเพิ่มแถวทางช่วงพันดอนนะครับแล้วก็กลุ่มฝน ในวันนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวจากทางหนองคายจากทางช่วงอุดร กำลังไปทางช่วงบึงกาฬแล้วก็ทางสกลนครตอนบน พรเจริญนะครับเตรียมตัวรับมือนะครับแล้วก็แถวทางช่วงอาวานอนนิวาสก็เริ่มมีการขยายตัวนะครับการขยายตัวศรีสงครามฝนเริ่มเข้านะครับทางช่วงศรีสงครามนครพนมทางนาว่านาดีนะครับสกลนครแถวทางหนองหอยท่า แล้วก็แถวทางโพนทองโพนชัยนามนนะครับกูชีนารายนะครับกลุ่มฝนชุดใหญ่กำลังเข้านะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูในช่วงแถวทางมหาสารคามครับก็มีการตกกระจายตัวนะครับทางช่วงขอนแก่นกลุ่มฝนก็เริ่มขยายตัวทางช่วงขอนแก่น แล้วก็ทางช่วงหัวขั้ววาปีปทุมนะครับทางช่วงกกกุงก็เริ่มมีฝนเข้านะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง แถวทางช่วงโคราชนะครับกลุ่มฝนเริ่มขยายตัวแล้วก็เริ่มเคลื่อนตัวไปพาดผ่านทางช่วงบุรีรัมย์ ก็เริ่มมีกลุ่มฝนนะครับเกิดขึ้นทางช่วงบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับทางช่วงห้วยทับทันนะครับเริ่มมีฝนแล้วทางช่วงห้วยทับทันแถวทางช่วงปางกู่ไผ่บึงนะครับก็เตรียมตัวรับมือ แต่ว่ากลุ่มฝนทางช่วงจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับต้องติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของทางภาคกลางนะครับทางช่วงภาคกลางนครสวรรค์ลานสักนะครับแล้วก็ทางช่วงกาญจนบุรีไซโยกสวนผึ้งราชบุรีครับแถวทางช่วงบ้านโป่งนะครับก็มีฝนตกหนัก แล้วก็จากในทางช่วงทะเลอ่าวไทยนะครับกำลังเคลื่อนตัว พัดผ่านทางช่วงสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับเคลื่อนตัวเข้าทางกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับกลุ่มฝนในช่วงบ่ายวันนี้เฉียดเฉียดตามโซนนครปฐมนะครับแถวทางสามพรานนครชัยศรีแล้วก็เคลื่อนตัวไปปกคลุมอ่าเฉียดเฉียดแถวทางช่วงบางเลนด้วยนะครับวันนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่จะเคลื่อนตัวพาดผ่านทางช่วงสมุทรปราการนะครับเข้าทางกรุงเทพทะลุไปนนทบุรีนะครับเข้าทางรังสิตบางปะอินแล้วก็ทางช่วงพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนะครับแถวทางสระบุรีโรงเรียนสระแก้วลพบุรีนะครับก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้น โดยเฉพาะทางช่วงสระบุรีนครนายกนะครับทางช่วงภาคตะวันออกปราจีนบุรีหนองไฮพนมสารคามฉะเชิงเทราพนัสนิคมนะครับทางช่วงชลบุรีแล้วก็ทางช่วงคลองตะเกาหนองว่า แล้วก็ทางช่วงหนองใหญ่ชุมแสงนะครับระยองแกลง วันนี้มีฝนเข้าชุดใหญ่นะครับก็เตรียมตัวรับมือจากนั้นถ้าเรามาดูในส่วนของทางภาคใต้วันนี้ครับกลุ่มฝนก็เริ่มเคลื่อนตัวเข้าอ่าขึ้นมาบนแผ่นดินนะครับก็แถวทางประจวบก็เริ่มมีฝนเข้านะครับทางประจวบทางบางสะพานน้อยมาบอมฤตนะครับทางช่วงชุมพรแล้วก็ทางช่วงระนองนะครับทางช่วงคุระบุรีนะครับก็เริ่มมีกลุ่มฝนกระจายตัวทางพนมแล้วก็สุราษฎร์ธานีครับกำลังปกคลุมเป็นช่วงๆนะครับเริ่มมีตกเป็นบางจุดแล้วนะครับแล้วก็ทางช่วงพระแสงนาสารทางช่วงเขาพนมทางช่วงทุ่งยางงามแล้วก็จังหวัดตรังสีเกาทางช่วงอาพัทลุงละโนดนะครับทางบางแก้ววันนี้นะครับก็กลุ่มฝนเยอะนะครับจากนั้นถ้าเรามาดูคาดการณ์ในเรื่องของปริมาณของฝนฟ้าจากโมเดลนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ก็คาดการณ์ว่ามีฝนตกกระจายตัวทั่วไทยนะครับแอดมินต้องขออนุญาตใช้คำว่าทั่วไทยนะครับแล้วพอตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปถึงช่วงดึกๆนะครับกลุ่มฝนก็จะเริ่มเข้าไปปกคลุมในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทางช่วงประเทศไทยทางตอนบนนะครับเพราะว่ามี เส้นของไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง นะครับก็คือเส้นของอ่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงถือว่าปกคลุมอยู่ทางช่วงเวียดนามตอนบนแล้วก็ทางสปป.ลาวทางตอนบนนะครับส่งผลทำให้มีการกระจายตัวของฝนที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นช่วงอ่าแนวปะทะอากาศเกิดร่องมรสุมเกิดขึ้นแล้วก็ประกอบกับในช่วงนี้ลมจากทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นจากทางช่วง บริเวณทางทะเลอันดามันนะครับแล้วก็ประกอบกับมีความกดอากาศต่ำ เป็นตัวชักนำนะครับส่งผลทำให้กลุ่มฝนวันนี้ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะทางช่วงกรุงเทพมหานครแล้วก็โซนปริมณฑลนะครับก็คือทางช่วงภาคกลางตอนล่าง กลุ่มฝนค่อนข้างดีนะครับจนถึงช่วงหัวค่ำช่วงดึกๆของคืนนี้ก็ยังมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับทางช่วงภาคเหนือตกกระจายตัวเป็นช่วงๆไปนะครับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ก็ใครที่จะออกมาทำการอากรีดยางนะครับก็ต้องเตรียมตัวรับมือด้วยนะครับพื้นที่มีโอกาสแถวทางช่วงบึงกาฬนะครับทางช่วงบึงกาฬทางหนองคายทางสร้างคอมพรเจริญ ทางช่วงนครพนมทางช่วงสกลนครนะครับทางช่วงกาฬสินธุ์ก็มีโอกาสนะครับขอนแก่นเล็กน้อยนะครับทางช่วงขอนแก่นมีโอกาสเล็กน้อย ทางช่วงยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหาร ทางช่วงจังหวัดอุบลนะครับศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์รวมถึงบุรีรัมย์ นะครับทางช่วงอ่าโคราชก็เล็กน้อยนะครับทางช่วงโคราชที่ติดกับทางช่วงบุรีรัมย์นะครับก็มีโอกาสเจอเล็กน้อยนะครับทางช่วงภาคตะวันออกนะครับทางช่วงภาคตะวันออกพื้นที่มีโอกาสเฉพาะตามแนวชายฝั่งครับก็คือชลบุรี นะครับฉะเชิงเทราแถวทางพัทยานะครับศรีราชาแหลมฉบังระยองแกลง แถวทางช่วงจันทบุรีขลุงจังหวัดตราดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับทางชุมแสงปลวกแดงนะครับแต่ก็เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทางช่วงภาคใต้วันนี้ทางช่วงภาคใต้ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่นะครับเพราะว่าความกดอากาศต่ำ จะปกคลุมอยู่ทางช่วงฝั่งอันดามันค่อนข้างสูงนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้เป็นต้นไป จากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อนะครับในช่วงของวันพฤหัสบดีที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับในช่วงเวลาประมาณตีสี่ตีห้านะครับก็คือช่วงเช้ามืด ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นได้ว่ากลุ่มฝนยังคงตกกระจายตัวนะครับโดยเฉพาะทางช่วงอ่าวไทยฝนค่อนข้างเยอะนะครับปริมาณความชื้นค่อนข้างมากจากการชักนำของความกดอากาศต่ำ ที่ปกคลุมอยู่ในทะเลอันดามันหรือทางด้านฟากตะวันตกของทางประเทศไทยนะครับส่งผลทำให้มีการยกตัวของกลุ่มฝนหรือว่าปริมาณความชื้น เข้ามาปกคลุมทางช่วงภาคใต้ตอนบนนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกทางช่วงภาคกลางตอนล่างนะครับโดยเฉพาะตามโซนกรุงเทพปริมณฑลสุพรรณกาญจนบุรีราชบุรีแถวทางโซนกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐม สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยานะครับก็มีโอกาสที่จะเจอฝน ต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะตกไม่หนักแต่ว่าตกต่อเนื่องนะครับก็อาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังเกิดขึ้นได้แล้วก็ตามช่วง ตามแนวชายฝั่งของทางภาคตะวันออกนะครับก็ยังถือว่ามีฝนค่อนข้างดีทางช่วงฉะเชิงเทราชลบุรีพัทยานะครับแล้วก็ทางช่วงระยองแกลง ทางช่วงอีสานนะครับมีการกระจายตัวของฝนนะครับเพราะว่าเป็นช่วงของ แนวร่องมรสุมพัดผ่านนะครับเป็นแนวปะทะอากาศเกิดขึ้น ทางช่วงอีสานตอนบนนะครับแถวทางช่วงบึงกาฬแถวทางช่วงหนองคายยังมีโอกาสนะครับทางช่วงหนองคายทางอุดรทางช่วงสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้ยังคงมีโอกาสเจอแล้วก็ทางช่วงภาคเหนือ ทางช่วงภาคเหนือยังคงเป็นถือว่า เล็กน้อยนะครับแต่ก็มีโอกาสที่เจอฝนตกพรำๆต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเป็นต้นไปนะครับ จากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อนะครับ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกา กลุ่มฝนขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับและพอตกในช่วงบ่าย ก็จะเน้นฝนตกหนักนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเน้นฝนตกหนัก โดยเฉพาะทางช่วงประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็เป็นวันแรก วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคมจะเป็นวันแรกที่ประเทศไทยจะประกาศเข้าสู่ช่วงฤดูฝนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ใครที่รอคอยฝนก็ดีใจด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาบางท่านได้ดำเนินการวางแผนหว่านข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์รายงานกับแอดมินนะครับว่าหว่านข้าวช่วงนี้มีฝนตกดีเกินคาดดีจน น้ำท่วมขังแล้วนะครับกลัวพันธุ์ข้าวจะเน่าแล้วนะครับอันนี้ก็ยังต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับเพราะว่ายังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนัก จนถึงช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม แล้วก็ปริมาณของฝนจะลดลงเล็กน้อยนะครับช่วงวันที่ สิบแปด ถึงช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง เน้นย้ำนะครับลดลงเล็กน้อยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องหลายพื้นที่อย่างแน่นอนและพอหลังจากนั้น ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เป็นต้นไปชุดใหญ่จะกลับมานะครับฝนชุดใหญ่จะกลับมาอีกนะครับจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบแปด จากการสิ้นสุดของการคาดการณ์จากโมเดลนะครับฉะนั้นหมายความว่า ปีนี้ฝนจะค่อนข้างเยอะนะครับ ปีนี้ฝนจะค่อนข้างเยอะเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ